สวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะเพื่อนๆทุกคน Paa Muakdang ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยแข็งแรง ทำสิ่งใดขอให้ประสบผลสำเร็จนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดปีนี้และปีต่อๆไปนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ Paa Muakdang ก็ยังไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยค่ะ ก็ขออนุญาตเพื่อนๆ เอาภาพแห่งความสุขในครอบครัวเล็กๆของเราแบ่งปันสู่กันชมแล้วกันนะคะ ช่วงปีใหม่นี้ น้องบอลลูกชายคนโตก็แวะมาหาแม่ บนหุบเขาบลูเมาน์เทนค่ะ มาหาแม่ที่เมืองลิทโก เอาของขวัญปีใหม่มาฝากด้วย แม่ก็ดีใจมีความสุข ยิ้มแก้มปริเลยค่ะเพื่อนๆ ลูกคือขวัญกำลังใจของ Paa Muakdang ค่ะ ที่ฝ่าฟันปัญหา อดทนดั้นด้นกันจนถึงทุกวันนี้ได้ ก็เพราะมีลูกชายสองคนเป็นแรงผลักดันค่ะทุกคน มองย้อนไปเมื่อประมาณเก้าปีที่แล้ว Paa Muakdang บินข้ามน้ำข้ามทะเลจากเมืองไทยของเรา เพื่อมาเสี่ยงโชค มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ออสเตรเลีย เด็กชายตัวเล็กๆสองคนพี่น้อง เดินตามตูดแม่ต้อยต้อย พวกเขาทำทุกอย่างตามคำสั่งของแม่ เขาไม่รู้เลยว่าชีวิตที่ออสเตรเลียนั้น มันลำบากลำบนมันต้องดิ้นรนมากขนาดไหน ผ่านมาเกือบสิบปี ลูกของแม่โตเป็นหนุ่มแล้ว ภาษาอังกฤษคล่องป๋อแล้ว มีงานทำแล้ว ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้แล้ว ไม่ต้องมีสองมือแม่คอยจูงคอยชี้อีกแล้ว แถมวันนี้ลูกบอกว่า แม่ หนูมารับแม่กับป๊าป๊าไปเลี้ยงข้าว เดี๋ยวเราไปกินข้าวนอกบ้านกันนะ ปลื้มค่ะเพื่อนๆ ลูกมารับไปกินข้าว ว่าแล้วสองตายายก็จูงมือกันออกมากินข้าวนอกบ้าน ตามตูดลูกชายต้อยต้อยค่ะเพื่อนๆ <laughs> มาดูบรรยากาศกันค่ะ บิ๊กนี่อะไรบิ๊ก Sizzling seafood เขาเจ้าผัดใส่อีหยังคือใส่ของหลอง ใส่น้ำมันหอยเหรอ อันนั้นอะไรอ่ะลูก
เป็นเป็ดกับ
เป็ด
เป็ดกับหมู
เป็ดกับพอก
เป็น sweet and sour chicken
อ๋อสอ๋อ sweet and sour เขาชุบแป้งทอด
เราเลย สั่งเล็กไป เราสั่งเล็กไป
อืมอืม
อืมแค่นี้ก็โอเค
เออ
ไม่ต้องเอาเดินมามากหรอก
นี่ค่ะ อ่ะตักตักข้าวให้ป๊าป๊าหน่อยแล้ว service ป๊าป๊าหน่อยครับ ลูกบอล อันนี้เจ้ามือเหรอเนี่ย เนี่ยใช่แล้วเออ เอาบิ๊กบิ๊กไม่แย่งไม่เป็นเจ้ามือเหรอบิ๊ก บิ๊กเป็นเจ้ามือไหม จ่ายเลี้ยงข้าวแม่ไหมวันนี้
ไม่ได้เอาไม่ได้เอากระเป๋าตังค์
ไม่เลย ไม่ได้ no ไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มาวะสั่นทำไมบิ๊กฉลาดจังไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มา อ้าวป๊าป๊าวันนี้มากินข้าวฟรีเหรอ
อืม
ไม่เจอหน้ากันสองสามวันทำไมผมงอกเยอะจัง
อืมต้องรีบทำแล้ว
เออ กินเลยลูกกินเลย
จานถ้วย
เราทานอาหารกันแบบง่ายๆ ในร้านเล็กๆค่ะเพื่อนๆ ร้านหรูหรือเปล่าไม่สำคัญ อาหารอร่อยหรือไม่ก็ไม่สำคัญ สำคัญที่ว่า ลูกไม่เคยลืมแม่ โอกาสดีๆ โอกาสสำคัญ ลูกนึกถึงแม่ ลูกไปรับแม่มากินข้าว นี่คือความสุขเล็กๆ ของชีวิตในออสเตรเลียของป้าหมวกแดงค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่บอลเขาเลี้ยงเขาเป็นคนจ่าย น้องบิ๊กบอกว่า เดี๋ยวงวดหน้าบิ๊กจะเลี้ยงเองแม่ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ